คลิปนี้มานำเสนอ บุกบุกรสยำแหนม เป็นของที่ออกใหม่ในเซเว่นอีเลฟเว่นนะผม เอ้ย เดินไปเจอแล้วมันแปลกตาดี อุ้ย รสยำแหนม มันไม่ ยี่ห้อไม่ใช่ของซันสุนะครับผม แต่ว่าเป็นของยี่ห้ออื่น ก็น่าจะเป็น AYA นะครับทุกคน น่าจะเป็นยี่ห้อเขาหรือเปล่านะ มันชื่อ บุกบุกรสยำแหนมนี่เองนะผม อันนี้ก็ <laughs> ขออภัยด้วยนะ แอบแกะกินไปแล้วหนึ่งซองนะฮะ ก็เหมือนรสยำแหนมปกติเลยนะทุกคน ข้างในนี้มีทั้งหมดสี่ซองนะครับผม พีแอบกินไปแล้วทั้งหมดหนึ่งซองนะครับผม ก็เลยเหลืออยู่แค่สามซองแค่นี้นะครับผมทุกคน ในหน้าซองใหญ่ๆ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะผม ก็จะมีไขมันต่ำ พลังงานต่ำ ไม่มีคอเลสเตอรอล โซเดียม 419 มก. ต่อ 30 กรัมนะผม ควรแบ่งกินสี่ครั้งนับ ระดับความเผ็ดก็ระดับ 1 นะผม โอเค รสชาติจะเป็นยังไง เรามาลองรสชาติกันดีกว่านะครับผม กลิ่นข้างในของเขาก็จะเป็นแหนมเลยนะ แหนมจริงๆ เลยนะทุกคน มาชิมรสชาติกันเลย ข้างในก็จะเหมือนไอ้นี่เลยนะ อุ๊ย มันเหมือนหมึกกรุบเลยนะผม ทุกคน เรามาชิมรสชาติกันเลย รสชาติของเขานะผมก็จะมีเปรี้ยวนำเลยนะผม ไม่มีความเค็ม ไม่มีอะไร ไม่มีความหวานเลยนะทุกคน ออกเปรี้ยวแบบล้วนๆ เลยนะ เหมือนเรากินแบบกินแหนมสดๆ จริงๆ นะทุกคน ไหนเคยลองกันมาแล้วบ้าง แล้วมีที่ไหน หรือออกสาขาไหนบ้างแล้วก็ช่วยคอมเมนต์มาพูดคุยข้างล่างด้วยนะคะ